แซ่บๆอันนี้พี่น้อง อาหารเสาร์ที่สิ้นหมาปู่อยู่ที่
เอ้ยหมาปู
หมูป่านะครับ อยู่ที่บ้านปากซองพี่น้อง นี่หมาปู่ครับผม มาแรงมาแรงคืนที่สองเด้อมาแรงคืนที่สองเด้อ มันกับทีมงานเนี่ยพี่น้องเอ้ย ทีมงานเอ่อ สองน้องแห่งครูเฟอร์ซันล็อก
ไปเบิ่งอยู่อยู่ช่อง YouTube ได้ติ
ช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อเวอร์ซันล็อก นี่ก็เป็นทีมงานอ่า
โอ้แบบเรียว
กำลังกระเกียมเนาะพี่น้องเอ้ยมือแรงมือแรงจอดเติม มือแรงมือแรงคืนนี้ตู้ไม่ได้เปิดมันคืนนี้ฮะเฝ้าโพด มือแรงจัดเต็มเลยมือแรง มือสั้นอย่าลืมอย่าลืมมือสั้นเด้อ นี่ก็เป็นการกระเกียมพี่น้องก็เกี่ยวความพร้อม หนาไปทีนึง
Test test
เป็นการอยู่เป็นการงานที่บ้านปากซองพี่น้องมากับ บริษัทไฟฟ้าลาวจำกัด ผู้เดียว
ทหารอากาศ
อาหารอากาศเนาะพี่น้อง
บอกว่าแล้ว
หรือว่าจะเป็นอาหารอากาศ มันจะเป็นเมนูเอ่อ
ๆมาปู
เดี๋ยวทดสอบชิมนะฮะ
เขาทายให้ชัดตรงไหน
อืม เดี๋ยวนะครับทุกคน ยั่วๆครับ
มาพี่แม่
อืมบ่เสียบ
จาน
โอเค โอเค นำมาเด้อ
จานเกลือ